ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ เข้าในแอป YouTube ค้นหาให้พิมพ์ โกดังผ้ามือสอง เพ็ญนครศรีกดติดตาม ต่อไปมีกิจกรรมพิเศษมาก
ให้เหมือนเดิมนะครับผม แต่ถ้าว่าลูกใหม่นะ อยากได้ลูกใหม่นะ มีค่าส่งสองร้อยห้าสิบสองร้อยถึงสามร้อยนะ ค่าส่งสองร้อยถึงสามร้อยนะ นี่นะครับ Denim เชิ้ตนะเป็นป้ายนี้นะครับ ผมเป็นป้ายมาสเตอร์นะครับ ผมป้ายมาสเตอร์นะ Denim เชิ้ตนะครับ ผมเชิ้ตสวยๆนะ
ตั้งแกมาเป็น
อ๋อ
ตั้งแกมาเป็นคนนะคะ
นี่ครับตัวแรกนะ ตัวที่สองนะครับ ผมเห็นปะเดนิมเชิ้ต
โอ้ผ้าไซส์ไม่ใหญ่ด้วยนะคะ ลูกค้าอ่ะ
ไซส์ไม่ใหญ่นะไซส์ผมเลยนะเดี๋ยวที่ผมหยิบนะเป็นยังเป็นไซส์ผมอยู่นะไซส์ที่ผมเลยนะ
อ๋อ
ดูนะ เห็นป่ะ
กระสอบสามพันห้าจ้า
โอ้โหตัวนี้เป็นลินินด้วยนะตัวนี้เป็นลินินผู้ชายนะ ยีนบางนะ
ยีนบางผู้ชาย
ยีนบางผู้ชายอูเนวี่ครับโอ้โห
โอ้นี่วีไซส์ไม่ใหญ่นะคะ คุณลูกค้าขาไซส์ไม่ใหญ่นะจ๊ะ
ไซส์สวยมากนะเอาเดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะไซส์นะไซส์อยู่ประมาณเห็นป่ะผมใส่ได้
ไซส์ไม่ใหญ่
A few moments later.
สามพันห้าร้อยบาทดูถ้าผมใส่นะติดกระดุมจะอยู่ประมาณนี้นะ
เออ ไซส์ไม่ใหญ่จ้ะผ้าสะอาดด้วยนะคะ ลูกค้าผ้าสะอาด
อ่าเนี่ยที่ผมหยิบนะผมยังผ้าสะอาดอยู่นะ อ่าตัวถัดมาครับผมตัวถัดมานะ นี่ครับ จะเป็นปักรถนะปักรถแบบนี้นะ ย้ำกันอีกรอบนะ กระสอบนี้ป้าย Denim เชิ้ตนะครับผมเป็นเดผ้า Denim นะสวยๆนะผ้าแบบสมัยมากนะใหม่มากนะ กระสอบละสามพันห้าร้อยบาทนะและไซส์สวยนะดูไซส์ไม่ใหญ่อีกแล้วนะผมบอกให้นะไซส์ไม่ใหญ่เห็นปะไซส์ไม่ใหญ่นะผมบอกให้นะดูลายสก๊อตสวยๆเลยนะเอาลายสก๊อตกันต่อนะผมดูป้ายห้อยเลยนะ ดูนะเห็นปะโอ้โหผ้าลายสก๊อตสวยมากนะแล้วดู
เออ
tag ยังห้อยอยู่เลยนะ tag ห้อยอยู่เลยนะ นี่ tag ห้อยอยู่เลยนะ งานแบรนด์นั้นยี่ห้อครับผมผ้าสภาพดีๆนะผมจะบอกให้นะปัญหาของการเปิดเชิ้ตนะอีกหนึ่งอย่างนะครับผมสิ่งที่น่ากลัวเลยนะคือไซส์ครับผมคือไซส์นะดูไซส์นะโอ้โหไซส์สวยมากนะไซส์ M นะไซส์เอเชียเลยนะไซส์ M นะ ไซส์เอเชียเราเลยนะใหญ่สุดนะตอนนี้ที่ผมเห็นนะยังไม่มีนะใหญ่ๆนะมันจะเป็น
รับประกันเรื่องความสะอาดเลยนะคะคอคอไม่ด่างคอไม่เออ
อันนี้ดูอ่ะหยิบให้ดูอ่ะคอไม่ด่างนะ
คอไม่ด่างคอไม่เหลืองด้วยสภาพใหม่ๆ
เห็นปะ โอ้โหใหม่มากนะครับผมเนี่ย Denim มันจะเป็นผ้ายังไงนะเป็นผ้าแบบนี้นะไม่ใช่ผ้าหนานะผ้า Denim ไม่ใช่ผ้าหนานะ ผ้ามันจะเป็นนิ่มๆนะผ้าจะนิ่มๆนะ แล้วสามพันห้าร้อยบาทนะครับผมได้สภาพไซส์สวยแบบนี้นะสภาพไซส์สวยแบบนี้นะผ้าสะอาดนะสวยมากนะ สามพันห้าร้อยบาทนะสี่พันห้าไม่ขายนะดูโอ้โหแล้วไซส์ดูไซส์แบบนี้ครับผมไซส์สวยมากนะไซส์สวยมากนะ สามพันห้าผมจะพูดสี่พันห้าตลอดเลยนะผมจะพูดสี่พันห้าตลอดเลยนะ เราขายแค่ สามพันห้าร้อย นะลูกรีวิวตัวนี้นะครับผมที่ผมตัดให้ดูนะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะแถมยังได้อีกนะครับผมได้ค่าอีกต่อหนึ่งนะได้ค่าจัดส่งค่าจัดส่งเราส่งให้ฟรีๆนะครับผมเรารับผิดชอบให้นะสองสามร้อยเรารับผิดชอบให้นะเป็นส่วนลดให้ลูกค้าไปต่อนะครับผม ดูนะรีวิวให้ดูเลยนะครับผมกระสอบรีวิวนะเอาลายสกอตมากันนะมากันต่อเนื่องนะ นี่เห็นปะ
แต่แล้วก็เป็นญาติตรงนี้นะคุณอ่าแล้วนี่
ดูนะครับผม
แต่ตะก็เกรนเลย
สามพันห้าร้อย บาทนะครับย้ำนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับผมจำนวน ตกตัวนะผมว่าตกอยู่ประมาณเท่าไหร่ที่ประมาณสิบกว่าบาทได้ไหมสิบกว่าบาทนะอยู่ที่ประมาณสิบกว่าบาทนะค่าอยู่ประมาณสองร้อยตัวนะ ตัวนี้แฟชั่นนะ โอ้โหแล้วก็สภาพใหม่มากนะ โอ้โหดูไซส์ไม่ใหญ่ด้วยนะไซส์ไม่ใหญ่ด้วยนะ ตัวนี้ไซส์ไม่ใหญ่เอาไอ้งานแบรนด์เห็นปะ โอ้งานแบรนด์ เอช แอนด์ เอ็ม นะงานแบรนด์ เอช แอนด์ เอ็ม แบบนี้ครับผม โอ้สวยมากนะ เป็นพันยังอยู่เลย ผมย้ำกันเลยนะครับผมงานสวยๆแบบนี้นะ สามพันห้าร้อย บาทตัวนี้เป็นยีนบางนะอ๋อตัวนี้เป็นลินินนะเป็นลินินนะ โอ้ลินินสวยมากแล้วก็อ่าตัวนี้ไซส์ L นะอาจจะมีคนมาบ้างนะไซส์ L แต่เท่าที่ผมดูนะไซส์สวยมากครับผมไซส์สวยมากนะ ลายสก๊อตอีกแล้วเห็นปะโอ้โหนี่ดูไซส์สวยมากนะไซส์ผมใส่เป้เลยนะผมใส่เป้เลยนะใส่หล่อนะไซส์หล่อนะ สามพันห้าร้อย บาทนะไซส์หล่อนะ โอ้โหอ่ะสีส้มครับโอ้โหเดี๋ยวดูไซส์ผมอีกแล้วเห็นปะเป็นเป็นไซส์มาตรฐานเลยนะครับไซส์เอเชียเราดูทอมมี่นะตัวนี้ทอมมี่ เห็นปะครับ นี่ครับทอมมี่นะทอมมี่เห็นปะครับเออครับ
กระสอบเสื้อยืดแขนสั้นเหรอจ้ามีจ้าป้ายถุงดอลลาร์ราคา สี่พันแปดร้อย บาทจ้ามีจ้า
โอ้ ทอมมี่นี่อย่างสวยทอมมี่นี่อย่างสวยดูทอมมี่นี่อย่างสวยเลยนะดู
มีจ้าคุณไกรสิทธิ์ โอ้ทอมมี่
ยีนบางทอมมี่นะ สวยมากเลยนะแล้วไซส์ผมด้วยนะบอกให้ไซส์ผมด้วยนะผมใส่อย่างหล่อนะผมใส่อย่างหล่อนะเอาไปขายได้เลยนะครับผมไปขายได้นะไปคัดแยกหัวผ้าได้นะ ก็แค่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะได้ไซส์สวยๆนะ งานที่ว่านำเข้านะเสื้อผ้าเชิ้ตนำเข้านะปัญหาคือไซส์ใหญ่นะ ไซส์ใหญ่คอเหลืองแล้วนี่คอเหลืองไหมไม่มีนะดูคอเหลืองไหมไม่มีนะคอเหลืองไม่มีเลยนะ
ใช่ใช่
เราไซส์อย่างดีไซส์อย่างหล่อ ก็ดู
จ้าจ้า
ไซส์ M ไซส์เอเชียเลยนะโอ้โหไซส์เอเชียเลยนะผ้าสะอาดนะ
อืม จ้าจ้าเอาเอ็มไอ้
คอเหลืองไม่มีนะดูคอเหลืองผมยังไม่ได้เจอเลยนะ
สิเกมมาก่อนเลยที่ติดกันได้
เห็นปะ
พวก
ตัวนี้ก็ลายสก๊อตนะเห็นปะนี่ไซส์ผมนะไซส์ผมนะแล้วดูคอดูคอนะ
จ้า จ้าจ้า จ้า
ดูปะ โอ้โหสวยจริงนะโอ้โหตอนแรกผมก็ลังเลเหมือนกันนะว่ารีวิวให้ลูกค้าเนี่ยจะยังไงนะ สวยครับผมจะบอกให้ตัวนี้ก็โอ้โหสวยนะดูเห็นปะ
อืม
จริงๆผมไซส์นี้ใหญ่ใหญ่กว่าตัวนี้ใหญ่กว่าผมไซส์นึงนะมันเป็นไซส์ M ไซส์ L นะสวยมากนะไซส์ M ไซส์ L ไซส์ดีนะ ไซส์แบบที่ว่าเป็นงานขายนะไซส์ขายง่ายมากนะไซส์แบบนี้เป็นงานขายมากนะ นี่ผมรีวิวให้ดูทุกตัวเลยนะเอาผมดูนะสมมติสีเหลืองแบบนี้นะสีอ่อนๆแบบนี้นะคอต้องเหลืองนะอันนี้คอไม่เหลืองเลยนะงานสภาพดีมากนะ อ่าผมให้ดูคอต่อเนื่องนะเห็นปะแท็กยังห้อยเลยนะเห็นปะผมให้ดูต่อเนื่องเลยนะเดี๋ยวหาว่าโกหกนะหยิบตัวที่ไม่มีไม่รอยอีกอ่ะเนี่ยเห็นปะ เห็นปะอีกตัวนึงเห็นปะ
ทอมมี่อีกแล้วเนี่ยตัวนั้น
ทอมมี่นะทอมมี่ก็หลายตัวนะผมบอกให้นะ งานแบรนด์ทั้งนั้นนะครับผม ไซส์ดีนะไซส์สามพันห้าร้อยบาทเนี่ยครับผมไซส์กำลังดีเลยนะมาดูลายสก๊อตตัวนี้นะ สวยมากครับ แล้วเป็นแขนยาวก็เยอะนะแขนยาวไซส์แบบแบบกำลังดีเลย แขนสั้นแขนยาวปนกำลังดีเลยนะขายได้ทุกโรงรับทุกลูกค้านะกลุ่มลูกค้าทุกกลุ่มเลยนะดูเห็นป่ะทั้งไซส์ผมอีกแล้วดูดิไซส์ที่ขายง่ายไซส์แบบนี้นะมากนะ ดูสีแดงนะ ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงนะดูโอ้ Wrangler Wrangler อย่างเท่นะ Wrangler อย่างเท่นะ Wrangler อย่างเท่นะ ดูสีแดงดูแดงสดมากนะไม่ใหญ่นะผมจะบอกให้นะ อันนี้ อันนี้ไซส์ผมครับอ่ะ เห็นป่ะ ไซส์ผมนะครับผมดูนะ ผมไม่เทียบไซส์กันเลยนะผมจะบอกให้นะ ถ้าใครที่ว่าเคยเจอกระสอบที่ไซส์ใหญ่นะครับผมมาสนใจตัวนี้ได้เลยนะไซส์ใหญ่ผ้าสกปรกนะครับผมไม่นะตัวนี้งาน GAP ดู งาน GAP เห็นป่ะงาน GAP งาน GAP นะงาน GAP แบรนด์ GAP นะครับผมไซส์ เอ็ม แอล ทั้งนั้นเลยนะไซส์ เอ็ม แอล เลยนะ ไซส์ เอ็ม แอล เลยนะ ก็ดูโอ้ยอย่างสวยบอกแค่นั้นเลยครับอย่างสวยโอ้โหตัวนี้อย่างเท่เลยตัวนี้อะไรเนี่ย โอ้โหอย่างเท่เลยนะ โอ้โหดู นี่ป่ะครับผมโอ้โหสวยมากนะสวยมากนะ งานเนี้ยบอีกแล้วครับผมเป็นรายการที่งานเนี้ยบอีกแล้วครับผมตัวนี้โอ้โหแอโร่ แอโร่นะแอโร่นะ อยากให้เห็นไซส์นะสภาพนะเห็นไซส์และสภาพนะ จะบอกให้ไซส์สภาพนะสวยมากนะไซส์สภาพสวยมากนะ อ่ะตัวนี้ติดใหญ่มาตัวหนึ่งนะติดใหญ่ตัวเดียวเองนะตั้งแต่ผมเปิดมาติดใหญ่แค่ตัวเดียวนี้นะยังไม่เจอตัวใหญ่แบบที่ว่า oversize เลยนะนี่ คืองานก็คัดไซส์มาให้แล้วครับผมกระสอบเนี่ยก็คัดงานสภาพมาให้เลยนะครับผม สินค้าไม่ดีนะครับผมเราไม่ได้นำเข้ามานะครับผมสินค้าไม่ดีเราไม่ได้นำเข้ามานะถ้านำเข้ามานะลูกค้าแย่นะครับผมลูกค้าลำบากนะครับผมลูกค้าไม่ได้กำไรก็ไปต่อไม่ได้ครับและทางโกดังก็ไปต่อไม่ได้ครับเราพยายามเอาสินค้าที่ว่าลูกค้าไปต่อได้ดูลายสวยมากนะลายสวยมากนะไซส์สวยด้วย ลูกค้าไปต่อได้เราไปต่อได้นะครับลูกค้าทำกำไรได้นะครับผมเราก็ได้กำไรมาบ้างนะครับผม เห็นปะโอ้โหนี่ไซส์ไซส์ผมนี่ลายสก๊อตดูนะลายสก๊อตสวยๆเลยนะได้ดูเอาลายสก๊อตต่อเนื่องเลยนะเอาลายสก๊อตต่อเนื่องเลยนะเอาผมหยิบให้ดูอีกนะเอาต่อครับต่อนะลายสก๊อตต่อนะเอามาต่อต่อกันเลยนะโอ้โหแล้วดูคอสะอาดผ้าสะอาดมากแล้วดู tag ดู tag นะดู tag นะผ้าสะอาดมากนะนะตัวนี้ใหญ่หน่อยนะตัวที่สองเลยนะที่ใหญ่นะมีน้อยมากนะโอ้โห Wrangler อีกแล้วดู Wrangler นะ Wrangler นะ Wrangler ป้ายห้อยนะตัวนี้เป็นยีนบางนะโอ้โหไซส์อย่างหล่อไซส์สวยนะดูไซส์สวยนะผมใส่พอดีเลยนะผมใส่พอดีเลยนะผมใส่พอดีเลยนะอ๋อน่าจะใหญ่กว่าผมไซส์นึงครับโอ้โหแล้ว Wrangler แบบในช็อปเลยนะในช็อปเลยนะครับผม Wrangler รุ่นใหม่ๆเลยนะสวยมากนะโอ้โหดูแบบสีมันสดมากนะสีมันสดมากนะผมบอกให้สีมันสดมากนะไซส์ไม่ใหญ่สีสดนะครับผมผ้าสะอาดนะครับผมนี่นะครับผมครบองค์ประกอบของเสื้อเชิ้ตนะครบองค์ประกอบของเสื้อเชิ้ตนะแต่ตัวนี้เป็นเชิ้ต
ก็
Denim นะเชิ้ต Denim นะครับผมเชิ้ต Denim นะครับผมเชิ้ต Denim ก็จะมียีนอะไรปนมาด้วยนะครับผมเดนิมมียีนอะไรปนมาด้วยนะ
เขาเกลียดมึงจังเลยคือไม่เขาเกลียดมึงอะมึงไปทำลูกเขามึงไม่รู้มั่งเลยมึงไปทำลูกเขาวันเขาเกลียดมึงจังเลยเขาอีฆ่ามึงเลย
ผมพยายามให้ดูไวๆนะ อยากให้เห็นทุกตัวครับผม ถ้าเปิดนานมันใช้เวลาเยอะครับจำนวนมันเยอะนะ
เฟอร์ไม่ได้เฟอร์เลยนี่
อ่ะดูนะครับผมเห็นป่ะ สามพันห้าร้อยบาทเองนะสามพันห้าร้อยบาทนะไปเป็นตัวเลือกอีกทางได้นะเป็นทางเลือกนะครับเอาไปเป็นทางเลือกนะโอ้โหได้ดูโอ้โหสีพื้นสีพื้นแบบนี้อ่ะสีสดนะสะอาดนะสีสดสีสะอาดนะโอ้โหงานแบรนด์นั้นยี่ห้อเยอะเลยนะงานแบรนด์นั้นยี่ห้อเยอะเลยนะปากผ้าสะอาดมากครับผมพยายามเอาสีอ่อนๆนะสีอ่อนๆเราจะได้เห็นคอนะว่ามันเหลืองไหมนะแต่นี่ไม่ไม่ไม่เปื้อนนะไม่เหลืองนะไม่มีขาดด้วยนะผมประเด็น
สวยๆวะ
เขาเกลียดมึงอยู่นะมึงอย่าไปด่ากัน
คือโอ้โหไซส์ไม่ใช่โอเวอร์นะไซส์แบบไซส์สวยไซส์
นะ
M ไซส์ L ขายง่ายครับไซส์ M ไซส์ L เนี่ยครับอ่ะตัวเนี้ย Wrangler Wrangler นะสวยมากนะตอนนี้ไซส์ใหญ่ผมเจอไม่ถึงห้าตัวเอาตีไปห้าตัวแล้วกัน
มีตึ้งเลยตอนเวลา
นะไซส์สวยนะดูเห็นปะ
เวลาประกาศกันก็ค่ายดีจัง
เห็นปะมีสีแดงนะโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่นะเอามีมาน้อยบ้างนะ
เนี่ยนะ ตาสะอาดกัน
เอาค่ายแบบนี้เลยเอาไปวันก่อน
นี่เห็นปะ
ลาดประกาศกันคนมาโจรนะโจรเวรเลย
โอ้ยสวยนะผมบอกให้นะคุ้มอีกแล้วนะเป็นตัวอีกตัวหนึ่งรายการนะที่เลือกได้นะเอาไปทำกำไรได้นะคุ้มอีกแล้วนะตัวนี้นะสามพันห้าร้อยบาทนะครับผมบอกให้นะตัวนี้ป้ายอะไรนะครับผมต้องให้ลูกค้าดูนะ
เปิดประกาศรับเวร
ไปมาสเตอร์
ว่า ป้ายมาสเตอร์นะครับตัวนี้นะเป็นเชิ้ตนะครับผมเป็น Denim เชิ้ตนะ Denim เชิ้ตนะ Denim เชิ้ตนะครับผมดูมันจะเป็นพวกยีนพวกนี้ด้วยนะโอ้โหแล้วอย่างสวยนะโอ้โหงานแบรนด์นะยีนบางด้วยนะลายสก๊อตมาบ้างนะลายลายมาบ้างนะแล้วไซส์สวยด้วยสามพันห้าร้อยบาทนะผมย้ำไว้ก่อนนะสามพันห้าร้อยบาทนะโอ้โห
ชีตัด เวท
อ่ะตัวใหญ่มีมาบ้างนะปนมาน้อยมากนะติดมาบ้างนะประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะตัวนี้กระดุมมุกนะ ดูนะครับโอ้โหอย่างเท่ตัวนี้จะเป็นคนที่ใหญ่กว่าผมหนึ่งไซส์นะผมไม่เทียบไซส์ให้ดูนะใส่เพื่อเทียบไซส์นะเพราะว่าบางทีเราไปเจอไซส์ใหญ่ๆมานะครับผมเจอกระสอบไซส์ใหญ่มาดูอะไรแบบเนี้ยแบบสภาพมาแย่มากคอเหลืองมาตัวใหญ่
ใส่แล้วก็เลียดมือล้วน
ก็มาไกล
มาแต่ก็ขายถูกใช่ไหม โอเคนั่นแหละครับผมเพิ่มมานิดหน่อยนะ เพิ่มมานิดหน่อยได้แต่ตัวเนี้ยกระสอบเกรดเอแบบเนี้ยครับผม Denim เชิ้ตแบบเนี้ยจริงๆมันต้องอยู่ที่สี่พันห้านะสี่พันห้านะแต่เราขายแค่ สามพันห้าร้อยสามพันห้าใช่ไหมเจ๊
สามพันห้าจ้ะ
สามพันห้าร้อยบาทนะครับผม นี่ครับผมโม้เมาจนเดินครับโม้จนลืมเลยนะครับผมนี่เห็นปะแท็กครับผมดูขาวนะขาวเห็นปะผ้าขาวเหลืองไหมไม่เหลืองเลยนะดูนะไม่เหลืองเลยนะผมบอกให้นะไม่เหลืองเลยนะ แทบจะไม่เหลืองเลยนะเอาดูยีนครับผมยีนนี่อย่างเท่ครับผมโอ้ยีนนี่อย่างเท่ สวยมากครับสวยมากครับผมแล้วไซส์ผมด้วยนะผม
มาใกล้ ช่วยอยู่ตรงนี้ค่ะเดี๋ยว
โดนใจเลยครับผม อาร์ วาย ครับผม อาร์ วาย นะ อาร์ วาย อาร์ วาย นะ อาร์ วาย นะ อาร์ วาย นะ โอ้นะครับโอ้โหผ้าสะอาดจริงๆผมกล้ารับประกันเลยนะถ้าผ้าสกปรกนะผมกล้ารับคืนเลยนะผ้าสกปรกนะมาดูได้เลยนะกระสอบนี้นะดูนะเห็นเลยนะ
อืม
โอ้ตัวที่สองด้วยนะ ตัวเดียวกันเลยนะโอ้โหมันก็เลยดู แล้วยีนโอ้โหยีนบางและยีนแฟชั่นอย่างเท่ติดลายสก๊อตมาบ้างนะติดลายสก๊อตมาบ้างนะ โอ้โหสวยนะสวยกว่า
ออกแล้วแล้วเด็ก
สวยกว่าที่คาดไว้เยอะนะตอนแรกกลัวว่าเป็น
ช่วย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 
Denim เชิ้ตจะออกยังไงนะเนี่ยนะครับผมไม่ดูนะสภาพดีๆแบบนี้ ผ้าสะอาดมากนะสวยจริงๆนะ เห็นปะโอ้โห ทั้งยีนนะนะครับโอ้ยแบบเดียวกันเลยนะ
ไม่อยากอีกตัวกันเนาะ
โอ้ติดมาหลายตัวโอ้โหสวยด้วยตัวนี้ขายได้แน่นอนนะดูเลยอ่ะติดมาสามสี่ตัวเลยนะไปขายตัวร้อยร้อยห้าสิบได้เลยนะ
ไม่อยากอีกตัวกันเนาะ ไล่ตัวจังยินนั้น
โอ้ขาวดูดิขาวขาวไม่เหลืองเลยนะขาวไม่เหลืองเลยนะโอ้ยังมียีนตัวนั้นอีกโอ้โหติดมาเป็นชุดเลยนะ
โอ้หลายตัวดู
ติดมาเป็นชุดเลยนะโอ้โหหัว
โอ้
ดูตอนกันนะตรงนู้นกันนะ
ผ้าติดมาเป็นชุดแบบนี้เลยนะโอ้โหแล้วมาเป็นแพ็คเลยนะ
โอ้ยินบ้าโอ้
โอ้โหแล้วดูความใหม่ของมันนะผมบอกให้ติดมาเป็นแพ็คแบบนี้เลยนะ โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยนะครับผมกระสอบนี้นะ
ช่วยช่วยช่วยรักค่ะรัก
เอายังมาต่อนะ
โอ้
ยังมาต่อนะโอ้โหยังมีอีกนะ
เออมีไส้ใหญ่ด้วยไส้เล็กด้วย
โอ้ ดู โอ้มีทุกไซส์เลยนะแบบนี้ดูดูเดี๋ยวหาว่าเอาตัวเดิมมาวนนะดูเห็นป่ะโอ้แล้วได้หัวผ้าสวยๆแบบนี้นะเป็นยีนบางสกรีนสวยๆนะมาเป็นแพ็คเลยนะครับผมมาเป็นแพ็คเลยนะอ๋อติดลายสก๊อตมาต่อครับผม งงกับตะกี้ไปแล้วนะครับผมงงมากนะว่ามันติดมาเล่นเป็นแพ็คแบบนี้มาเลยนะเหมือนล้างสต็อกผ้างานแบรนด์แฟชั่นล้างสต็อกมาเลยนะ โอ้โหยังมีอีกครับยังมากันต่อนะยังมาต่อนะยังมาต่อนะเห็นปะ โอ้ย
โอ
ไม่ใช่แล้วมั้งมาเป็นแพ็คแบบนี้มายี่สิบตัวได้มั้งครับผม
้
โอ
โลนู้มา
ย
โอ
แล้วโลช็อ้ปมาแล้ว
ดู ดู โอ้ยดิผมแบบไม่โกหกนะเนี่ยสี่ห้านะครับหก
โลอ่านช็อปมาแล้ว
เจ็ดโอ้โหมีอีกนะผมโยนไปหลายตัวแล้วนะ
นูกันละนูกังนูกันนะนู
มีเป็นสิบยี่สิบตัวเลยนะผมบอกให้นะ
นูกังกระชอบตังนูกันนะ
ผมโยนไปหลายตัวมากเลยนะ โอ้โหเดี๋ยวดูงานเก็บโอ้โหเนี่ย ผมงงมากเลยตัวนี้สวยมากนะ แล้วดู
วันวันก่อนเลยมาไม่สวย
ไซส์หล่อนะโอ้โหแล้วก็เป็นหัว้ผ้า
โอ
มันมีลายไส้
ได้เลยนะ แล้วดูโอ้โหแล้วดู อย่างสวยแล้วไซส์สวยไซส์ผมนะแล้วมีมาเป็นสิบกว่าตัวมาเป็นสิบกว่าตัว
มันกดมันกดจับมาให้
เอ้ยไปแขวนนี่โอ้โหอลังการเลยครับยังกับของใหม่หลังยกจากห้างมาเลยนะครับผม อ่าลายสก๊อตต่อนะกระสอบแค่สามพันห้าร้อยบาทนะกระสอบแค่สามพันห้าร้อยบาทนะครับผม
อ่าอย่างเลยมันกันหวะ
แล้วเป็นงานเกรด เอ นะครับผมงานเกรด เอ ผมจะบอกให้งานเกรด เอ งานเกรด เอ นะครับดู ลายสวยๆอีกนะอ่าลายสก๊อตสวยๆแล้วไซส์แบบอย่างดีนะไซส์เท่นะไซส์หล่อนะดูเห็นป่ะโอ้ดู ดูนะครับสามพันห้าร้อยบาทเนี่ยผมขายผิดหรือเปล่านี่ครับผมขายผิดหรือเปล่านะสามพันห้าร้อยบาทนะขายผิดหรือเปล่านะโอ้ดู นะสวยมากนะครับผมสวยมากนะโอ้โหยังมีต่อเนื่องนะเป็นลายลายนะผมมา มาต่อเนื่องนะครับผมเชิ้ตผ้า Denim นะครับผมย้ำไปเลยนะครับเชิ้ตเชิ้ตผ้า Denim นะ โอ้ดูโอ้เหลืองเจ็บปวดโอ้โหเหลืองเจ็บปวดสดมากนะครับสีสดมากผ้าขาวขาวสะอาดคอไม่เหลืองนะผมย้ำไปเลยนะคอแทบจะไม่เหลืองเลยนะผมบอกให้นะ โอ้ดูดำดำสนิทจริงๆครับแล้วไซส์อย่างหล่อครับไซส์หล่อเยอะมากครับไซส์หล่อแปดสิบเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ แล้วมาโอ้โหดู ผมว่าแล้วนะครับทำไมลูกค้ามาซื้อต่อแล้วมามาซื้อซ้ำนะครับเป็นสินค้าซื้อซ้ำนะ ไม่ใช่ซื้อครั้งเดียวแล้วหายไปนะครับซื้อก็ยังมาคุยกันต่อนะ ซื้อยังมาซื้อกันต่อนะ ว่าแล้วนะครับผมโอ้โหสวยนะดูลายสก๊อตนะ ดูยังไม่จบนะยังไม่จบนะไม่ได้วนนะบอกให้ไม่ได้วนนะของสวยๆอ่ะหยิบมาต่อนะเห็นปะ สวยๆอย่างนั้นเลยนะเห็นปะโอ้โห ไม่ดำสนิทมาก โอ้โหแล้ว ไซส์หล่อมากครับผมไซส์หล่อมากนะประเด็นนะกระสอบนี้นะครับผมเป็นงาน Denim เชิ้ต Denim เชิ้ตนะครับ Denim เชิ้ตป้ายแบบนี้นะ Denim เชิ้ตนะป้ายมาสเตอร์นะสินค้าคุณภาพนะครับไม่คุณภาพเราทำกำไรให้ลูกลูกค้าทำกำไรไม่ได้นะลูกค้าไปต่อไม่ได้เราก็แย่นะครับผมเราอยากให้ลูกค้าเอาไปเล่นทำกำไรได้นะครับผมส่วนไลน์นี้นะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม